ยายอยู่กับไผ
คนเดียว เพิ่งเปลี่ยนไอ้นั่นให้เมื่อกี้
แพมเพิร์สอุทัยมาได้ยายเด้อ
แม่
อุทัย อุทัย
แม่
ยายหลานหลานมา
อุทัย ลูกแม่ตู่
เมื่อวานนี่รู้เรื่องอยู่
คิดถึง คิดถึงสุดหัวใจ คุณยายที่เป็นที่รักของเราได้จากไปแล้ว คิดถึง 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 ยายอินภูมิกองยายอินภูมิกอง วันที่ห้าเดือนห้า ปีหกเจ็ดที่ท่านได้จากเราไปไป วันที่ฟ้ามนดาวไม่เจิดจ้าเรายังคงจดจำ รอยยิ้มที่อบอุ่น เสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในวันวานและคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยายคือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ ภูมิกองคือแสงสว่าง ความทรงจำของยายอิน จะอยู่กับเราตลอดไปเหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึง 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 ยายอินคิดถึง คิดถึง คิดถึงยายอิน คิดถึง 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 ยายอินทุกคืนที่ดาวเรืองแสงคือความทรงจำที่เราจะเก็บไว้ในหัวใจ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ คิดถึง คิดถึงสุดหัวใจอินยายที่เป็นที่รักของเราคิดถึง คิดถึง คิดถึงยายอินยายที่เป็นที่รักของเราคุณยายอิน คือดวงดาวที่ส่องแสง ในคืนที่ฟ้า ตอนดาวไม่เจิดจ้าเรายังคงจดจำรอยยิ้มที่อบอุ่นเสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในวันวันวานและคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยาย คือ ดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ ผู้ไม่กองคือแสงสว่าง ความทรงจำของยาย ที่อยู่กับเราตลอดไปเหมือนดวงดาวที่ที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึงคิดถึงยาย ยายที่เป็นที่รักของเรา คิดถึงคิดถึงคิดถึงยาย ยายที่เป็นที่รักของเรา คุณยาย คือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ ผู้ไม่ก็คือแสงสว่างความทรงจำของยาย ที่อยู่กับเราตลอดไปเหมือนดวงดาวที่ที่ไม่เคยดับสูญ ในวันที่ฟ้ามัวดาวไม่เจอจาง เรายังคงจดจำรอยยิ้มที่อบอุ่นเสียงหัวเราะที่เคยดังก้อง ในวันวาน และคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คืนใจ ไม่เจอจาง เรายังคงจดจำรอยยิ้มที่อบอุ่น เสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในวันวาน และคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก รัก คุณยายอินคือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดยายผู้ในกองคือแสงสว่าง ความทรงจำของยายอินที่อยู่กับเราตลอดไปเหมือนคำสอนที่เต็มไปด้วยความรักรัก คุณยายอินคือดวงดาว คิดถึงคิดถึงสุดหัวใจ คุณยายที่เป็นที่รักของเราได้จากไปแล้ว คิดถึง คิดถึงคิดถึง ยายอินภูมิกองยายอินภูมิกอง วันที่ห้า เดือนห้า ปีหกเจ็ดที่ท่านได้จากเราไปในวันที่ฟ้ามนดาวไม่เจอจางเรายังคงจดจำ รอยยิ้มที่อบอุ่น เสียงหัวเราะที่เคยดังก้องใน หวานและคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยายคือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ ภูมิกองคือแสงสว่าง ความทรงจำของยายอิน จะอยู่กับเราตลอดไป เหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึง คิดถึง คิดถึงยาย คิดถึง คิดถึง คิดถึงยายอิน คิดถึง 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 ยายอินทุกคืนที่ดาวเรืองแสงคือความทรงจำที่เราจะเก็บไว้ในหัวใจ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ คิดถึง คิดถึง สุดหัวใจอินยายที่เป็นที่รักของเราคิดถึง คิดถึง คิดถึงยายอินยายที่เป็นที่รักของเราคุณยาย
คนเรามีแค่นี้แหละ
ทางแม่เด้อ
เอา ร่างกาย ยังเดี๋ยวมาโดนอันพร้อมแล้วบอก
พร้อมยัง ได้
ไป
เอา
อันนี้ยังไม่รู้เนี่ย
เอา
อยู่ไปมาเดียวเลย
ดาวที่ส่องแสง ในคืนที่ฟ้าดวงดาวไม่จืดจางเรายังคงจดจำรอยยิ้มที่อบอุ่นเสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในวันวานๆและคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยาย คือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ ภูมิกองคือแสงสว่างความทรงจำของยาย จะอยู่กับเราตลอดไปเหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึงคิดถึงยาย ยายที่เป็นที่รักของเรา คิดถึงคิดถึงคิดถึงยาย ยายที่เป็นที่รักของเรา คุณยาย คือ ดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ ภูมิกอง
การเฮ็ดปราสาท หลังจาก บุคคลผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วเนาะมันเป็นประเพณีอีสานของเฮา เอ่อทุกคนก็เฮ็ดจังซี่หมดก็คือเฮ็ดปราสาทอุทิศส่วนกุศลไปให้ผู้ล่วงลับดับไป เอ่อทุกคนบ่ได้จ้างนะครับบ่ได้จ้างมาด้วยจิตสมัคร พอใจเฮ็ด และกับเป็นประเพณีที่เฮ็ดมาแต่ปู่ย่าตายาย เอ่อเฮาสืบสานวัฒนธรรมตัวนี้เป็นของชาวอีสาน เฮ็ดตลอดมานะครับ พ่อจันดาหน้าสมทรง อ่าอยู่หมู่สิบสี่
เป็นปราชญ์ชาวบ้านนะครับ
บ้านโนนอุดม
เป็นปราชญ์ชาวบ้าน
ก็เป็นไวยาวัจกรวัด เป็นทายกวัดบอกง่ายๆเนาะ เออนั่นล่ะ
วัดใดครับพ่อ
วัดสุวรรณสารวัน เออน้ำสวยคือน้ำสวยนี่ของเฮานี่มันแบ่งแยกเป็นสี่หมู่บ้าน เออ จนพอนี่ย้ายมาอยู่หมู่สิบสี่ เอ่อเขาเอิ้นว่าบ้านโนนอุดม นะ
พ่อมีหยังฝากลูกฝากหลานที่เบิ่งคลิปนี้อยู่แล้วก็อยู่ในกรุงเทพครับอยู่ต่างจังหวัด
โอ้ ก็อยากฝากวัฒนธรรมประเพณีอันนี้ ไว้สืบต่อไปเพราะว่า เอ่อเราถือศาสนาพุทธ เอ่อช่วยกันเขาเอิ้นว่าน้ำจิตน้ำใจมีความ พอใจรักษาวัฒนธรรมตัวนี้ไว้ให้มันดีที่สุด เอ่อจนกว่าจะตราบเท่าชีวิตพุ่นละอยากให้ศาสนาตัวนี้ ประเพณีตัวนี้สืบสืบไปเขาเป็นของคนชาวอีสานนะครับ
อ่าช่วงท้ายนี้ผมอยากให้พ่อ อวยพรครับอวยพรให้ลูกให้หลานบ้านเฮาที่ว่าได้เบิ่งคลิปนี้อยู่
ครับ อ่ากะผู้ที่เฮ็ด รักษาขนบประเพณีของก็อยากอวยพรให้ว่า อ่าขอทุกทุกท่านให้มีแต่ความสุขความเจริญ นึกคิดสิ่งใดก็ขอให้เจริญในหน้าที่การงานนะครับเด้อ เออ เฮาถือว่าเป็นศาสนาที่ มีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นั่นล่ะครับ มีเท่านี้
ไม้ก่อนติดไม้ก่อน
ของแม่ที่ว่าเพิ่นกินของผิดหั่นบ่ลูกชายเพิ่นบ่เออว่า
เออเพิ่นบ่ได้กินเออลูกชายเพิ่นนี่ล่ะ
ได้ยินแต่เขาเจ้าเว้าแม่นบ่แม่นมันมันมันตายแล้วนั่นน่ะ
ตายแล้วตายแต่ทำกรรม
เออ เออนั่นล่ะนั่นล่ะ
มันได้อยู่ไฟได้สิบเอ็ดคืนได้สิบเอ็ดคืน
ได้จักปีฮะลูก
ผมสามสิบเจ็ดแล้วครับ
โอ้เพิ่นเห็นบ่โดนเราได้เหรอเนาะ
ไปเลยยินแกเว้าน้ำพอแกเว้าม่วนม่วน
เออ เออจักว่าแม่นผู้ใด
โอ้ยหลายแม่บ่มีเลี้ยงก็เว้า
แม่นผู้ใด ว่าซั่นว่า
โอ้ยบ่มาต้อยไปเนาะ
ออกไปมันจะเป็นวัน
ไปใส่ได้
เขาตัดไปส่งเมื่อคืนนี่ก็ตัดไป
สัมภาษณ์นะย่าย่ามาจากไสนี่
อัปยาอยู่น้ำสวยนี่ล่ะค่ะ
อยู่หมู่ใดครับ
หมู่สิบสี่บ้านโนนอุดม
รู้จักว่ายายอินยายอินรู้จักว่า
ฮู้จักยายเฮาแตะเก่าหุ่นยายอินเฮาน่ะ
แม่นบ่
แม่นแต่แม่โตเฮาก็ฮู้จัก
ครับแม่ผมเป็นคนจังได
ฮะ
แม่ผมเป็นคนจังได
โอ้ยก็เป็นคนสวยๆงามๆนั่นล่ะ บ่ค่ะ
นี่มันผสมแมวแมวด้วยกันตาย
เออมันงามเด้อีนี่ งามกว่า แต่ว่าบ่ฮู้จักดอกลูกหลานน่ะมันผู้น้อย
แต่จะทอน
เออ
ก็ได้สิบเอ็ดมือ
บ่ฮู้จักอีหลี
สิบกว่ามื้อแม่ตายเนาะ
อืมบ่ฮู้จักอีหลีเนี่ย จังว่ามันผู้ใดผู้ใดถามสอยอยู่
เดี๋ยวสัมภาษณ์ยายพรนำเด้อเจ้าอย่าพาไปไสเด้อ ได้ดวงพร้อมเจ้า ไปดูกันว่าเราจะไปสัมภาษณ์ใครต่อ
อันเบ้าบ่ ว่าเบ้าจังไดล่ะบัด
ว่ายังไงว่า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 
โอ้ยอันนั้นมันเบ้าเอาบ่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 ถนัดทางออกทีวีปานใด
โอ้ผู้ใหญ่บ้านสัมภาษณ์ก่อนวะ นี่ผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบสี่นะครับ
ครับผม ขอบคุณแขกที่มาร่วมในงานด้วยนะครับที่เป็นเกียรติให้ ร่วมส่งคุณยายขึ้นสวรรค์นะครับงาน ฌาปนกิจคุณยายอินทร์ ภูมิกองนะครับขอบคุณมากๆครับทุกท่านจากใจครับ ขอบคุณขอบคุณมากๆครับ
โอเค
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องครับที่มาซอยบุญซอยงานเนาะครับเป็นของยายเนาะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณแม่ครัวเนาะครับทุกผู้ทุกคน
โอ้ยยายแดงก็ได้ นี่ก็บ่ปาก
ตายทางบ้าน
นี่คือทิศนั่ง นี่เขาบ่ ขอเขาแนบจากปั่นด้วยให้พ่อ
เดี๋ยวก็ว่าต้มกล้วยเดี๋ยวว่าต้มมัดต้มนั่นไอ้เอาไอ้ประเทศก็ต้มเอา
บ่ ว่าจะเฮ็ดให้เขาต้มผัดแล้ว
ถามว่าใครเอา
บานกับยายแดงแล้วว่าเอ๊ะก็ต้มกล้วยก็ต้มกล้วย
บ่ บ่บ่บ่เฮ็ดก็ได้บ่เป็นหยัง
เออเขาก็ว่าซั่นล่ะ
เดี๋ยวผมสัมภาษณ์ก่อน
โอ้ยสัมภาษณ์ตุยากูบ่เคยมาจากเถื่อ
คุณแม่เป็นผู้ใดครับนี่มาจากไหน
เป็นเป็นหลานตุยาอิน เออ
แม่แม่แม่มาจากไหนครับนี่
มาจากดาวเรืองจ้า
อ๋อบ้านดาวเรื่อง
จ้า
อ๋อบ้านน้องตาลดาวเรื่องเนี่ย
จ้า
คุณแม่ซื้อยังครับ
ซื้อพรจ้า
ดาวเรื่องอยู่หม่องใดครับนี่เที่ยขี่รถยางหัวอยู่ได้ไปขอความช่วยเหลือ
อยู่หัวอยู่หัวโค้งน่ะจ้ะขายของอยู่หั่นล่ะ หลังสีเขียว ข้างศูนย์ตุย่าข้างศูนย์
พี่น้องเฮามันบ่แม่ป้าบ่เคยฮู้ <laughs> ว่ามีพี่น้องอยู่ดอกดาวเรื่อง
แม่น้องไสลาตุย่าจ้ะ
แม่โมอยู่
เป็นดาราป่ะ
ไป
มา
ไม่แต่คนสวย
นี่จะเป็น
มามามาเป็นดาราเอาเอานี่ไป
เขาไม่รู้จักเราเนี่ยเขาไม่รู้จักเราเนี่ยเห็นไหมเขางงแล้วน่ะ
อ๋อคนดังปกติ
น่าเห็นไหมจำได้ป่ะล่ะเอาบัดนี้ไผไผนั่น
จำได้
เอาเด้อบัดนี้
เออแม่นแม่นแม่นแล้ว
มันบ่รู้จักเด้นี่เราก็บ่รู้เด้เอาดี
เออเอาดีๆเอาดีๆจะให้พูดคำหนึ่ง
เอา
เอาดีๆ
พรพรพรข่าวเด้อ
สื่อพรสื่อพร
นี่ละ
เอา
เอาดี
บ่บ่จำบ่ได้จำบ่ได้
เกี่ยวกับเรากันน่ะมันออกข่าวดิ
บ่จำเป็น
ว่าจะเป็นได้พุ่นน่ะมันตั้งกล้องแล้ว
สิตีมันอยู่เนี่ย
คิดถึงคิดถึงสุดหัวใจ คุณยายที่เป็นที่รักของเราได้จากไปแล้ว คิดถึงคิดถึงคิดถึงยายอินภูมิกองยายอินภูมิกอง วันที่ห้าเดือนห้าปีหกเจ็ดที่ท่านได้จากเราไปไป วันที่ฟ้าหมนดาวไม่เจิดจ้าเรายังคงจดจำรอยยิ้มที่อบอุ่น เสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในวันวานและคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยายคือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ
ห่วย ปากห้อยกันเบิดวะ
ภูมิกองคือแสงสว่าง ความทรงจำของยายอินจะอยู่กับเราตลอดไป เหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึงคิดถึงคิดถึง
อยู่กับพวกปะ
ยาย
ผู้ใดอยู่กับพวก
คิดถึงคิดถึงคิดถึงยายอิน
ลุงเล่ ลุงเล่ อยู่กับพวกปะ
คิดถึงคิดถึงคิดถึงยายอิน
ผมพามีไฟแช็กปะครับ
ทุกคืนที่ดาวเรืองแสงคือความทรงจำที่เราจะเก็บไว้ใน
ก็หาดอก
หัวใจ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ คิดถึง คิดถึงสุดหัวใจ อินยายที่เป็นที่รักของเราคิดถึงคิดถึง
อาการเป็นยังไงบ้าง
อาการก็ทุกวันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะ
ให้อาการสองสามวันเนี่ย
สองสามวันสองสามวันโอ้ ก็ตอนนี้ก็เริ่ม ยังไม่ไม่เต็มห้าสิบเท่าไหร่ ไม่เต็มร้อยนะไม่ใช่ห้าสิบเท่าไหร่เพราะว่ามันมันยังมีไอ้นั่นอยู่ มันยังมีไอ้ส่วนที่เหลืออยู่มันยังไม่หมดแล้วมาเพิ่มเข้าเรื่อยๆมันก็เลย ยังไปไหนไปไหนยังไม่ปกติช่วงนี้
อะไรจะฝากบอกลูกหลานบ้าง
ก็ขอให้ลูกหลานทุกๆคน ให้มีโชคมีลาภประสบความสำเร็จทางการงาน ให้ อายุมั่นคงอายุดีมีแรง สบายพร้อม โอเค
โอเค ครับ
คิดฮอดนะรักทุกคน รักทุกคน อยากได้ตอนนี้ไม่อยากได้อะไรหรอก
ได้อะไร
ไม่อยากได้อะไรตอนนี้
คิดดีๆอยากได้อะไร
โอ้เออบออันนั้นได้แล้วหาได้อยู่ ไม่สิ่งที่อยากได้หาได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
ได้แล้ว
ถึงว่าโทรหายิกยิกยิกเลย
<laughs> ได้แล้วได้มาเป้เช้านี่
อารมณ์ดีแท้
เออ เออ เออ
มีอะไรจะบอกคนดีบ้าง
ก็คนดีก็ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานให้ เป็นสุดที่รักของพ่อแม่ด้วย เป็นที่รักของตาด้วยของยายด้วย
รักเปล่ารักเปล่า
รัก
รักใคร
พูดถึงว่ารักรักคนดีไหมตาบอกก็เลยว่ารักรักรัก รัก
รักใครอีก รักยายวันไหม
รักทุกคน รักทุกคน
ขอกันนะ
ไม่รัก ไม่รัก
มามาเป็นไงครับมื้อนี้
มื้อนี้ มื้อนี้รู้สึกภูมิใจ
ไห้ทุกมื้อเลย
ไห้ทุกมื้อ
เศร้าไห้แล้วบ่มื้อนี้
ยัง บัดที่นั่งอยู่ก็สิไห้
เป็นไงคิดฮอดยายบ่
คิดฮอดยายแต่ว่า
คิดฮอดยาย
เพิ่นนี่ตั้งแต่รอดกินกินแม่ว่า ผู้ที่อุ้มรอดหนีแม่หันแม่นผู้นี้เด้ออุ้มรอดหัวไปได้ อุ้มหนีแม่
ยังอ่ะ
โอ้อันนี้ อันนั้นสมุนไพร
ให้ยัง
เออต้มไก่
บ้าไม่ต้องจับอีถือเอง
ต้มไก่ เออ
สอนที่เต็มไปด้วยความรัก รัก คุณยายอินคือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดยายผู้ในกองคือแสงสว่างความทรงจำของยายอินที่อยู่กับเราตลอดไปเหมือนคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยายอินคือดวงดาว คิดถึง คิดถึงสุดหัวใจ คุณยายที่เป็นที่รักของเราได้จากไปแล้ว คิดถึง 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 ยายอินภูมิกองยายอินภูมิกอง วันที่ห้า
มื้อนี้ก็มาอั่น ตั้งอัฐิให้ ยายอินทร์ภูมิกอง ซึ่งเป็นแม่เฒ่าผู้บังเกิดเกล้า
ยายยังเขามาระดับหนึ่งพอดีโอเค
ของข่อย กำลังอัน
ฟังรถเด้อ
นั่นครับกำลังอัน ตกแต่งหม่องอยู่หม่องเซา
เสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในวันวานและคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยายคือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ ภูมิกองคือแสงสว่าง ความทรงจำของยายอิน จะอยู่กับเราตลอดไปเหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึง คิดถึง คิดถึง
ภาวะตันติ
ยาย คิดถึงคิดถึงคิดถึงยาย
ปาปัง วินาสันตุ นะกานัง ภาวะตัน
คิดถึง
ติวัจนัง
คิดถึง
มันดาปุญญัง
ยาย ทุกคืนที่ดาวเรืองแสงคือความทรงจำ
ภาวะตันติ ปาปัง แล้วจ้องพระกันจ้องหัน
ที่เราจะเก็บไว้ใน
ข้าบูชาพระรัตนตรัย
หัวใจ จนกว่าเราจะได้
ด้วยผ้าธงผืนนี้ปล่อยลงเลย
คิดถึง คิดถึงสุดหัวใจ ยายที่เป็นที่รักของเราคิดถึง คิดถึง คิดถึงยายอินยายที่เป็นที่รักของเรา ยาย คือดวงดาวที่ส่องแสง ในคืนที่ฟ้าตอนดาวไม่จืดจางเรายังคงจดจำรอยยิ้มที่อบอุ่นเสียงหัวเราะที่เคยดังก้องในวันวานและคำสอนที่เต็มไปด้วยความรัก คุณยาย คือดวงดาวที่ส่องแสงในคืนที่มืดมิดใจ พรุ่งนี้ก็คือแสงสว่าง ความทรงจำของยาย จะอยู่กับเราตลอดไปเหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึง
สวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับก่อน อ่าใครสวัสดีครับเร็ว
ถามที่เขาเขามาทำอะไร
ชุดเลยชุดกับชุดนี่แหละ
เอออย่าเฮ็ดตัวเด้อ อันหาเงินหาคำให้ร่ำให้รวยยังสิได้มาหาน้องหานุ่ง ยังทุกข์ยังยากละแม่เอ้ยจังบ่ได้มาหาน้องดูดู อยู่ใส่รางวัลที่หนึ่งเลยเด้อ
คนอยู่ก็ดูแลกันไปนะรักกัน ไม่มีแม่แล้ว ก็จะรักกันดูแลกันไปรักกันมากๆ ใครมีก็เอื้อเฟื้อคนที่ไม่มี เราจะรักกันตลอดไปนะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะ รักกันเหมือนเดิมตระกูลปากห้อยอ่ะตระกูลปากห้อยยังเหมือนเดิมเหลืออยู่ห้าคนจะกอดแน่น
เนี่ยเราอยู่เรื่องสวรรค์เขามีอินเทอร์เน็ตดีกว่าเฮา
ๆกอดแน่นๆห้าคนกอดแน่นๆนะรักกันลูกหลานต้องรักกันแม่เราจะได้ชื่นใจ อยู่นี่ค่ะตระกูลอยู่นี่หมดเลยเห็นไหมเนี่ยจ้องมองด้วยความดีใจ
ของไผของมันเด้อของผมมันก็อยู่แล้วยายตู่โลดก็ต้องตั้ง
บ่บ่ตอนนั้นบ่ว่างสั้นบ่จ้าเสือภาษานะจ้า
ของยายนุชยายนุชกับไปอยู่กับยาย
เออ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 เนาะ มีตั้งหลายสั่น
อยากอยู่กับไผก็เลือกเอา
ใช่ มีตั้งหลายสั่นพุ่นน่ะปุ๊บปุ๊บอืม
ไม่ได้อยู่กับไผก็เลือกเอา
ค่ะเท่าไหร่ไหมคะ
ยายออนมีอะไรจะบอกไหม
รักกันรักเราเราเราต้องจับมือกันให้แน่นห้าคน
ก็ได้เว้าก็ได้
ไม่เขาไม่อยู่ไทยโดน
โอเค ยังอีกยังฝากบอกคนดี
ว่างว่าเราจะไม่ทิ้งกันเออ คนดีอยู่ทางกรุงเทพนั่นก็รักษาเนื้อรักษาตัวดีๆนะ
รักเปล่ารักคนดีเปล่า
รัก
อ๋อรักคนดีคนเดียวเหรอ
ทุกคน
ฮักตู้ไหมบ่
ทุกคนทุกคนทุกคนรักทุกคน
เรื่องแบบสามพี่น้องเพิ่นสิหนีมันยางเมื่อดิ น่าจะอยู่ของบ้านดีกว่า
ไปส่งใครไปกันแป๊บนึงอย่าตามไป
คิดถึงคิดถึงสุดหัวใจ คุณยายที่เป็นที่รักของเราได้จากไปแล้ว
ไปโดนตัวไหนมาคุณลอล่า ขอสัมภาษณ์หน่อยครับความรู้สึก
ความรู้สึกนะโอ้โหเสียใจมากเลยค่ะทีหลังไม่ต้องพูดกับลอล่าอย่างนี้นะถ่วงเวลาให้ไอศกรีมไป
วันที่ห้า เดือนห้า ปีหกเจ็ดที่ท่านได้จากเราไป
ยังค่ะ กินยัง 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 เขาเมา เขาเมาตัวเนี่ย เอา เอาเอา น้ำอยู่ใส่ละ ปีนี้ยายอายุเท่าไหร่แล้ว คุณยาย เก้าสิบสองแล้ว
ความทรงจำของยายอิน ที่อยู่กับเราตลอดไปเหมือนดวงดาวที่ไม่เคยดับสูญ คิดถึงคิดถึงคิดถึงยายอิน คิดถึงคิดถึงคิดถึงยายอิน คิดถึง คิดถึงคิดถึง ยายอินทุกคืนที่ดาวเรืองแสงคือความทรงจำที่เราจะเก็บไว้ในหัวใจ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่